เวลาเราอยู่กับเขาเนี่ยเรารู้สึกอบอุ่นใจ เวลาเราได้กอดเขาได้ซบเขาทำให้เรารู้สึกว่าเขาอ่ะสามารถปกป้องเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบเตยณัฐยากรกนิกากลางค่ะ ปัจจุบันเป็นเจ้าของฟาร์มสุนัข Golden Future ค่ะ ใบเตยเนี่ยจะไม่มีการโพสต์ขาย หรือว่าอวดอ้างสรรพคุณน้องหมาผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook เลย คือเราจะโพสต์แต่คลิปความน่ารัก รูปความน่ารักความสดใสของเขา นั่นก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยสนใจเรามากยิ่งขึ้นค่ะ rate ลูกสุนัขเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ หกหมื่น จนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ถ้าเป็นประกวดแล้วมีตำแหน่งแล้วเนี่ยก็คือราคาอาจจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท จนถึง ห้าแสน บาทนะคะใบเตยก็มีน้องหมาอยู่ประมาณ ยี่สิบ ตัวนะคะ ค่าอาหารต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ ห้าหมื่น บาท ค่าประกวดต่อเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องค่าแอร์เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ค่าแอร์ก็จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ รวมแล้วก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ จุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจฟาร์มสุนัขโกลเด้นนะคะ ก็คือพี่คนหนึ่งเขาเอาน้องหมาโกลเด้นมาให้เราเลี้ยงในวันเกิดของเรา ก็เลยกลับมานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงดีที่จะสามารถอยู่บ้านดูแลคุณแม่ แล้วก็เลี้ยงน้องหมาและร่ำรวยไปได้ในเวลาเดียวกัน เราก็เลยคิดว่าเราอ่ะจะทำฟาร์มสุนัขใบเตยอ่ะไม่ได้มีประสบการณ์หรือว่าความรู้ในด้านของการทำธุรกิจอะค่ะโดนโกงไปจนเกือบหมดตัวเลย สามแสน บาทอะค่ะสำหรับเด็ก สิบเก้า ยี่สิบ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะคะ ก็ยังมีพี่ในวงการน้องหมาหลายๆ คนที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเรามาโดยตลอด เราก็เลยเริ่มจากการประกวดน้องหมา พอหลังจากประกวดน้องหมาเสร็จแล้วเราก็มีการ breed ขึ้นมา ในชุดแรกเนี่ยพอเรา breed เสร็จปุ๊บแล้วมีลูกค้าซื้อจนหมด เราก็ค่อนข้างดีใจมาก เราก็รู้สึกแล้วว่าอะเราทำตรงนี้เราทำได้แล้วเราไปได้แน่ๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมีการเก็บลูกสุนัขของเราที่เรา breed ขึ้นเอง แล้วก็ประกวดส่งไปจบแชมป์ต่างประเทศ เพื่อที่จะให้ต่างประเทศเนี่ยเขารู้นะว่าสุนัขที่ breed เกิดขึ้นในไทยเนี่ยก็มีดีไม่แพ้สุนัขนอก ถ้าจะเริ่มต้นธุรกิจทำฟาร์มสุนัขหนึ่งเลยก็คือเราอาจจะต้องมีการศึกษาสุนัขสายพันธุ์ที่เราสนใจนะคะ ศึกษาตลาดในช่วงเริ่มต้นนะคะมันอาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นนำเข้า คือเราอาจจะต้องเริ่มจากการที่เราทดลองประกวดซื้อเพศเมียมาสักตัวหนึ่งมาประกวดพอจบแชมป์มาเนี่ยเราอาจจะขอผสมกับเพศผู้ที่มีตำแหน่งแชมป์หรือว่ามีชื่อเสียงในประเทศไทยก่อนเนาะเพื่อที่เราจะควบคุมต้นทุนให้มันต่ำที่สุดหลังจากที่เรา breed แล้วเรามีลูกสุนัขแล้วเราลองจำหน่ายดูแล้วเนี่ยว่ามันสามารถไปได้หรือเปล่าเราค่อยขยายต่อไปว่าอาจจะเก็บเพศเมียไว้แล้วก็มีการนำเข้าน้ำเชื้อจากต่างประเทศมาก่อนเพราะว่าการนำเข้าน้ำเชื้อเนี่ยมันจะถูกกว่าการที่เรานำเข้าพ่อพันธุ์ที่เป็นตัวเข้ามาค่ะ ถ้าพูดถึงต้นทุนที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจฟาร์มสุนัขเลยนะคะหนึ่งเราอาจจะต้องซื้อแม่พันธุ์มาก่อน ถ้าอยากจะผสมพ่อนอกเลย ก็จะมีการผสมสองแบบนะคะ ก็คือ หนึ่ง การนำเข้าน้ำเชื้อกับ สอง การที่นำพ่อพันธุ์ที่เป็นตัวเนี่ยเข้ามาผสม การนำเข้าน้ำเชื้อนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทขึ้นไป แต่ละประเทศก็จะไม่รวมค่าขนส่งด้วยนะคะ ในส่วนของการที่เราอยากจะนำเข้าพ่อพันธุ์เป็นตัวเข้ามาเลย ถ้าเป็นแบบธรรมดาเลยไม่จบแชมป์เลย แต่ว่านำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณตัวละ สองแสนห้าหมื่น บาท พ่อพันธุ์ที่จบแชมป์ต่างประเทศเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ สี่แสน บาทจนถึง หนึ่งล้านบาทได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ฟาร์มสุนัข โกลเด้น Golden Future นะคะ หรือว่าจะเป็นแอดไลน์มาหาใบเตยโดยตรง หรือว่าโทรเข้ามาโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ